กราบสบายดีกราบสบายดีทุกคนกับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนเซาตกแล้วพี่น้องอันที่จริงก็เซาตกแต่เมื่อวานนี่เนาะวันที่ยี่สิบแล้วก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะฝนเซาตกแล้วพี่น้องดีใจหลายหลายเห็นแสงแดดพี่น้องขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> หลังจากที่ฝนเซาตกเนาะพี่น้องข้าวสุกแล้วแต่ว่าบ่แม่นข้าวลัดเนาะข้าวทีมงานหรือว่าข้าวเด็กน้อยทีมงานอีแม่เราก็มาแต่นา เดี๋ยวเราสิไปเกี่ยวข้าวซอยเขาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าจ้างเกี่ยวข้าว อืมหมักหอยนาเลยนี่ หอยนา จะมาใช่ไหม มาแต่นา
เอาพักกัน
เด็กน้อยทีมงาน อันพ่อเพิ่นจ้างเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเพราะว่าเกี่ยวก่อนหมู่จ้างเขามาเกี่ยวข้าวคนคือสิมาหลายอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าไผๆก็บ่ทันละเกี่ยวและนาพ่อใหญ่รัดแล้วก็นาเขาอั่นน้าสาวนะหรือว่านาเขาน้องขาวนะเขาดำก่อนหมู่เพราะว่ามันมีหนองสระตัวนี้เด้พี่น้อง มันใกล้หนองสระตัวนี้แล้วเขาเจ้า สูบน้ำดำหั้นนะก็เลยได้ดำก่อนหมู่บัดทีนี้ฝนตกมาพี่น้องสุกก่อนหมู่แล้วก็ถูกฝนก่อนหมู่อีก <laughs> แต่ว่านารัดเนาะพี่น้องกำลังสิสุกอีแม่ว่าแต่ว่าประมาณสิ้นเดือนพู้นแหละจั่งสิได้เกี่ยวหรือว่าก็อีกประมาณสิบมื้อนี่แหละก็สิ้นเดือนนั่นแหละเนาะจั่งสิได้เกี่ยวนะข้าวนะแต่ว่าบ่ได้พาไปเบิ่งข้าวตัวเองนะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ สิไปรับจ้างเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเดี๋ยวสิตั้งชื่อคลิปว่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวทีมงานเนาะที่จริงก็บ่ได้ไปรับจ้างหรอกไปซอยเขาเจ้า <laughs> เพราะว่าเพิ่นซอยเราเฮาซอยเขาแหละบ่เกาะกับสแปบ่ได้มานะบ่เกาะเพิ่นว่าขอลาป่วย <laughs> บ่แม่นลาลาพักซักเสื้อผ้าเพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อบ่ได้ซักเสื้อผ้าเดะมื้อนี้แดดออกเราก็สิได้ซักเสื้อผ้า <coughs> ปะ <coughs> พี่น้อง ปีนี้น่ะฝนมาช้านะพี่น้อง สังเกตนี่จนเดือนตุลาแล้วฝนเราก็มาเนาะข้าวจนสุกแล้วฝนเราก็มาเนาะพี่น้อง ข้าวกับฝนก็เปรียบเสมือนอันผู้บ่าวผู้สาวเนาะพี่น้องพ้อกันตอนเฒ่า <laughs> อันนี้คือกันแหละตั้งแต่ดำนาใหม่ๆจักฝนอยู่ไสเนาะพี่น้องบัดข้าวสุกฝนเราก็มาเนาะพี่น้องเปรียบเสมือนผู้บ่าวกับผู้สาวเนาะตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวจักอยู่ไสเนาะบัดเฒ่าจั่งได้มาพ้อกันเนาะพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องถึงสิช้าแต่ก็มาหั้นแน่ <laughs> คือกับฝนแหละเนาะถึงสิช้าแต่ก็มานะเพิ่นว่า ปล่อยคารมเฉยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิอายกล้องหรือบ่คนในบ้านในหมู่บ้านแล้วเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวรับจ้าง เห็นเพิ่นมาหาซื้อเอาเป็ดเพิ่นว่าไปอั่นเฮ็ดแนวกินสู่เขาเจ้ากิน นาก็อยู่กลางป่าดีแล้วไปแล้วได้ไร่หนึ่ง จ้างคนเกี่ยวหลายคนเด้ เกี่ยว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 อย่าโคกัน ป้ามีแต่ผู้บ่าว
เอามาเติมมัน
ขาว ขาว มีแต่ผู้บ่าว นี่ก็ผู้สาว <laughs> เอากันเดียวบ่มา ป้ามีแต่ผู้บ่าว เอามันคือบ่มีน้ำวะเฮาเลยใส่เกลือโปกมาข้างแน่
เด้อ
น้ำอยู่พุ่นบ่
กระเบื่อแมงจับกู
ขาวคือบ่ใส่หมวก อีร้อยได้สะ
อุ้ยเละโอ้ยเห็นแล้วกิน
ว่าว่าสิมาถ่ายเห็ดเอากินเดี๋ยวคือเห็ดไว้แท้
หาร่อยรถ สิเล็กมาอ้าว
อันนั้นเป็นน้องขาวเนาะอันนี้บักอ้ายสะพรบ่ต้นบ่แมน แมนบ่ค่อยเขากล้องหมู่บันไดในการหมู่เพิ่น
อยู่พูดแล้ว
มาเบิดวัยรุ่นแล้วก็มาสาว อันนั้นก็ <laughs> ไปทำหน่อย เดี๋ยวจะเกี่ยวเก่ากันเนาะพี่น้อง
อะไรจิกก็เน็ตอด คนบ้ามึงมันว่า อ้าวเฮ้ย เกินมาจอดจ้ะ
เดี๋ยว แบบ บอยแบบบอยแบบด่าไปท้องมันด่าเขาเลย
มันบ้าบ้ามึงมันบ้า
ใช่ว่ามามา แต่ตัวเดียวนั่น มันเป็นม้าหมักกัด
หมามากับ
แบบบอยด่าไปท้อง
โอ้นางยา เจ้าเกิดมาจากขุมนรก ตัวไอ้นั้นเกิดมาจากสวรรค์ทั้งเจ็ด
ให้ผม
รอไปรับเลย
เออนั่ง
แค่บ่พอแดด
นั่งกอพวกดู
นั่งกอดพวกข้าว
นั่งกอดนั่งกอด
เย็บแบบยับ
ไห่ที่สองพี่น้องโอ้เขาหรือหญ้านี่นะ
โอ้ โอ้มีผมเจ้าเอ้ย
เนี่ยพี่น้องมีแต่ขี้ตมนี่มีน้ำน้อยสำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ปกติบ่ออื่นน้ำท่วม บ่ออื่นน้ำท่วมเนาะพี่น้องแต่สงสารพี่น้องที่น้ำท่วมเนาะท่วมแต่ว่าท่วมแต่แถวอัน ท่วมนะน้ำท่วมอยู่ลาวนะท่วมแต่ แขวงสะหวันนะเขตท่วมหลายกว่าหมู่ แต่ว่าบ้านรัฐน้ำท่วมพี่น้อง แดดออกเลย ลงมาไห่ที่สอง หญ้าหลายเนาะ
มีช่วงหนึ่งใช่นั่นแหละครับ
น้ำไหลลง
มันมีแต่คนนี้นะมัน
สองไห่เนี่ยหญ้าหลาย
สอง
เอ้ยมันสิบ่ได้
ให้นั่งยาลายคือกันให้นั่งยาลายคือกัน
เกี่ยวเกี่ยวต้นอย่าขี้โม้ไร
โอ้ย
ทั้งถึงนี่นะ
น้าเขายังไม่ทันได้ลง
อันนี้บอต้นเนาะพี่น้องอันนั้นบอติ้ง
ยาอะไร
แล้วก็อันนี้นะบอเจ๊กอันนี้ก็จ้อยอันนี้แมนซื้อกับผัดกันเลยดิ
แล้วก็เบาจ้อยโอ้
ดูได้ลุงจอยนะ
จอยเป็นเวน ลูกจอยเออได้โอ้คือแต่ลูกจอย
ดูได้ลุงจอย
ลูกต้นคืออะไร
ที่เป็นอะไรก็
เฮ้ยเกิน
มีแต่ผู้บ่าวสมน้อย
จอดไปใช้ใน
อักตัวใหญ่หมดแล้ว
คน
แมน แมนมาเกี่ยวอยู่นี่ด้วยไผเก่งนะ โอ้ท่านผู้ชม แมน โอ้ท่านผู้ชมเราเห็นอะไรบางอย่างมาดูนี่สิ ดูนี่เร็ว
ไผเสือแดงมามาหาเด้อไผเสือแดงนะ
นี่เร็ว
โอ้เต็งว่าแต่เนี่ยเต็ง
ไก่กับหวงเขาดีนะล่ะเห็นก่อนมันบ่เห็นก่อนนี่บ่ตาบ่ตาสะพอนกับตาวัยรุ่นทั้งหลายและสิบวม
หยุดตั้งไว้หยุด
บ่แม่นอันเกาะเอาหางมันเอ้ยต้นเกาะเอาหางมัน
หยุด
เกาะเอาหางมันอย่าตีมัน โอ้ย
บ่ถึงจำบักจอย
เออ
บ่กัดกามเฮ็ดหูแงมันนับโลด
เอาเกี่ยวเกาะต้นยาวไปค้อนตีมันบ่ไป
ฮัดจัดโอ
เด้อท่านตัดออกละออก
้ย มันบ่ได้หนีนะฮะ ไฟมันแตกอีกอยู่เขา
บ่ได้สิเกี่ยวเขาได้บัดนี้นะ
จังว่า
ลงไปเกี่ยวให้ใหม่ซะก่อนเป็นยังดินะมันวุ่นๆอยู่ มึงได้แม่มันนะ
ฟ้าไว้เท่ากันประเทศนะ มันสิไหลแต่ก็มาพ้นอยู่นะ
สากเสียงตาย หมาอย่าไปเอิ้นเอามาแม่ชู
ตอด
เอิ้น
ตอด
เอิ้นเอามา
อีกมุมมัน มันบ่ตอดดอกมันบ่เห็นหังมันล่ะ นี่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  ตับ กลางหลังมันตับ มันตับก็กลางหลังบัดนึง
ก็บ่ได้ใส่เสื้อดำนะมันบ่อันบ่เห็นพี่น้องแตนคันใส่เสื้อสีม่วงสีแดงสีเหลือง
โอ้ยมันเห็ดหูมึง
<laughs> แต่การเอาไปสัมผัสมันมันก็ตอดคือกัน ปิงที่โซ่สเต็ปย่างอะนะเอาไม้นั่นส่วนเอาละทำ
นั่นเพ่พ่นพ่นอยู่แข้งปลาข้าวหุ่น จับแรงดูข้างเก่งเอา
เอาไม้นั่นส่วนเอา
รับตาแล้วก็บ่เห็นดอก
โอ้
นั่นนะนั่นนั่นปลาข้าวหุ่น
รับตาเอามันจะบ่เห็น
โอ้ยเอาไม้เขี่ยเอา
รอออกจอก
มีแต่สายเกมเมอร์ป่ะนี่เอาติ
อ่านหูดีๆยันหูยันวางหู
ว้ายเขาไม่ได้เสือ
นั่นละนั่นละนั่นละ ยาวเข้ามาอีก
นี่ดัง
เออนั่นละนั่นละยาวเข้ามาเออนั่นละเฮ็ดเบียกมันมึงบ่ได้ยังไปเลยไปเลย
เอามันคืออย่างโซลิลาขัน หล่อด้วย
ไม่บอกว่าไม่เสียไม่เนี่ย
โอ้ยใช้ต้นไม้เบิกดูต้น
อุตส่าห์ต้านกับใครดิ
ใช้ต้นไม้เบิกดู ข้างมันหลายอยู่ อืมลูกมันหลายดิ กินแต่นางมันนะ
มีแต่ลูกเว้ย
อืมกินดู
มันหน่อย
ไปใส่
มันไปไหน
ไปใส่เลยล่ะเกี่ยวข้าวแล้วหาทางไปไปจากนี่ ซื้อซื้อยังอันค่ะแม่นอีขาวมันอาจจะไปซื้อกระแลมมาสั่งมันดู
แล้วก็
มันจะไปซื้อกระแลมให้
เลยนะ
นี่มันจะไปซื้อกระแลมมาให้กินนี่สั่งมันดู
สั่งมัน
เออ
ไปไปอย่างนั้น
ถือยัง
เด้เราบอกอยู่ซ่อนเนื้อไทยนา
จองก้อนเหรอ
ใช้ยังไงใช้บ่เป็นเลย
จองก้อนเขาตามหลัง
เดี๋ยวก็ตามหลัง
ยัง ไหวได้ได้เล็กยกได้ได้ ไหวแล้วพอดีกันหน้า เออยันกันหน้ากัน เล่า
เปิดก่อนเดี๋ยวตาม
โอ้ยเขาก็ไปแล้วบ่แล้วกันโอ้
เขาหลอกอายกล้อง
โอ้ นี่นี่นี่
จักโมง
ทำไมสภาพมันจะมอง
โมง พอขึ้นได้ไปต้นไปซื้อปุ๊บ เดี๋ยวตลาด
เดี๋ยวก่อน
ก็ไปบ่เลย
มาไป
เอาไปชวนเอามากันไปนำมันไปเลย ร้อยไปญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่น
เราเวิร์ด
สี่เดือนบ่ที่ได้โฟโล่สี่เดือนนี้ เขาเที่ยวไปเลี้ยงหยังตัวคือสาบครับ
เอาไปเฮ็ดยาบ่
ไปทอดบ่
ขึ้นแล้วพี่น้อง หน้าห่างมึงแน่เมื่อกี้นี่เกี่ยวเมื่อกี้นี่ ไปว่าว่า ดำห่างจำก็ว่า ทางรถ <laughs> ดำดำห่างเกี่ยวแล้วไว้ไปบ่บ่ป้าเมื่อ มากินข้าวทุกคน หลัดมาวังเก่าโมงเช้านี่แหละแต่ว่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ขึ้น แต่ว่าเด็กหน่อยที่มาเกี่ยวข้าวรับจ้าง พวกวัยรุ่น ขนาดสิมาตั้งแต่ ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงนี่บ่แน่ใจเนาะปกติยามเกี่ยวข้าวนะสิแบบแห้งแล้งขี้กระเดือนก็ออกตายแต่เสือบ่ปีนี้อุดมสมบูรณ์ ป่าไม้เขียวทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีน้ำมีท่าปีนี้คือสิบ่แห้งแล้งนี่สิแบบโหดร้ายดอกพี่น้องคือสิแบบ แบบ ปลูกหยังก็คือสิแบบงามอยู่คิดว่านะเดี๋ยวเรามากินข้าวเนาะพี่น้องได้ข่าวว่าเพิ่นต้มเป็ดไว้ท่าเนาะแต่บ่รู้ว่าสิแม่นหรือบ่เนาะ <laughs> มากับสะพรสองคนป่ะ เขาอยู่แคมเฮือนแคมบ้านมันงามเลย เขาซุมเพิ่น มันมีฝุ่นหลายคือสิแม่น โอ้ ทางไร่ทางนาอันตะวันศุกร์น่ะนาเขาอันลุงที่พากันไปหาอันแนวอยู่แนวกินนำกันนะพี่น้องเลาเฮ็ดรั้วอ้อมไว้ มีแต่หญ้าอันนั้นก็ดำก่อนหมู่ปีที่แล้วนี่ ปลูกหมากพริกใส่ งามงาม อันนี้คือนาเขาน้องขาวเขาน้องลอย ป๊าดเขางามเลยทุกคน เพียงแอวลัดเขาเตี้ยนะคันคันคันสูงส่ำนี้ถือว่างามที่สุดแล้ว อ๋อติเขา คือสิได้หลาย <laughs> สิได้หลายกระสอบอยู่นี่ แต่ว่าน้ำยังเต็มไร่นา อืม มาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าว
เอฟเคบัตติ
ต้มเป็ดคือบ่ตักสองถ้วยวะ
ทำไมเนาะ
บ่ร้อย
เออ ติดต่อ
สงสัยมีความหักอยู่ช่วงนี้นะแม่นบ่เจ๊กอืมตบหัวอ้าย
แหน่
ไปพาตก
มีแต่ผู้บ่าวเกาหลีพี่น้อง ทรงทรงเกาหลี เออ เอฟ ซี กินข้าวแล้วซะพร
เรื่องทุกคนกินข้าว
เออ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวกันนะพี่น้องหิวข้าว ว่าทุกคนไปเกี่ยวข้าวไปหาเอาลิงหน่อยไปไปในไหนานะพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นบ่ได้ลงเด้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินตอนแรกเอาสิเพิ่นไปนำปะ เด้อ ข้าวเสียบหลัง <laughs> มันบ่ได้ย้านเด้ มันบ่ได้หนักแต่อีลอยนะตัวเบาๆ บ่าวเพิ่นเอาตู้มาพี่น้องคือสิถ่ายคลิปยากมันติดลิขสิทธิ์แต่มันติดลิขสิทธิ์
มาจุดวันนี้เสี่ยวเพลงเสี่ยวนะ
เอาเพลงเขานี่ก็แบบ
เอ้าแม่นไปไสอะ
แม่
แม่นไฮโตอยู่เฮือน
โอ้
เพลงเขาในชุมพักเพลงก็ได้ไปทางเราแหละ
พี่น้องมาเกี่ยวข้าวปะลงตอนมาตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเช้านาทีนั่นแหละคือว่าขึ้นไวเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ขึ้นก็เลยลงมาไวเนาะ เพราะว่ามันแบบเราขึ้นไวเราก็ลงไวนะจ้างเกี่ยวข้าวนะถ้าเราขึ้น ช้าเราก็ลงช้าแบบนี้นะมันก็แนวใดก็ยังได้ เวลาหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า <laughs> ต้องหลายชั่วโมงมันจะคุ้มค่าเงินจ้างเนาะเพราะว่าเขาจ้างวันละสองร้อยบาทเนาะบ่ได้แม่นวันละห้าสิบพัน
แล้ว
โอ้เก่ง <laughs> ไปเด้อ แน่บ่ดังจ้อย
น้ำมือ
พอเวลา ปี โอ้เวลาอีกสองสาม
โอ้ไปหามาเซ็ง
ถอดมือเนี่ยไอ้กันเนี่ย
เบื่อไพ่กบเขา
เบื่อไม่เห็นแล้วตัว
แล้ว
แล้ว
เดี๋ยวไอ้พอเจอเนื้อเพลง
ไอ้ยะ จะไม่พูดใส่ตรงอะไร เนี่ยหายะ มุ้ยเดี๋ยวก็ไม่เอานะมุ้ยหรอกมุ้ยยามุ้ยหาใครได้ คนกูเห็นแหละ แต่มัน อะไรไว้เลยอย่าเปิดเพลง
ยังไงนะแบบนี้คือบ่ได้สิ่งถึงเลย ลอกลอกไอ้เด็ก
เรียนไก่ไอ้กล่องมึง
ฮะ
ไก่ไอ้กล่องวะ
เอ้าตอนนู้น
ตายเลย
เราได้คิวเด่นตาย
แต่แต่เต็มไปกล่องมึง ในกล่องอาย
ของมึงนี่
แต่ไอ้กล่องเป็นกล่องอายนั่นสิวะ
ตายตาย
โอ้โห
ลงไห้สองแล้วพี่น้อง แล้วไห้หนึ่งไว้ไว เกี่ยวทั้งสิบเอ็ดคนนะคะเนาะ
เอิญทับจะแตก
แล้วก็อันนี้พี่น้องคัดเวลากันถ่ายคลิปคืออย่างนี้ดังดัง ปลาหนามเคลื่อนยี่เคลื่อนที่ <laughs> เคลื่อนที่กว่าเคลื่อนยี่ปะตู้ตู้อะไรก็ถือมาเขา เขาถือตู้มา เออ
เขาเขาไป
จากเมื่อแล้วงีเงาแล้ว
เฮ้ยตู้เหยียบน้ำ
ตู้เหยียบน้ำเจ็บตีนได้ค่ะ
ตู้เหยียบน้ำ
น้ำสิเบิดแล้วบ่เบิดแล้วเบิดแต่มันเหยียบรถตู้นะมันบ่เจ็บตีนดอก
ยังสี่ให้
ยังสี่ให้
บ่ายสองบ่ายสาม
เดาหรือต้น
เดาอยู่มึง
ในที่สามโมง
กิ่งลงกัน
สามสามโมง
บ่ายสามโมงพี่บ่ายโมงหิวเขา
ย้อน
ฮะ
สามโมง สี่สิบห้านาที
ลงมาบ่ายบ่ายโมงพี่น้องขึ้นบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีป่ะ มาเอาเงินป่ะพี่น้องป่ะ ที่แท้เราเอาเงินมื่นจังจ่ายแต่เรามาเกี่ยวกับรับจ้างพี่น้องพอมาซอยเป็นที่แท้เอาเลยมาเกี่ยวจ้างพี่น้องมาเกี่ยวซอยอันน้องๆเป็นที่ซื้อ แต่ว่าเบิ่งแล้วเด็กหน่อยสองคนคือสิหัวหมอนี่ <laughs> อยากไปบอกพ่อว่าเอ้ยมีมาเอาเงิน เอาไปซื้อมาเติมเงินเอง อย่าใส่เหลี่ยมนั่นนี่เด้อ
คนมันฉลาดไง
ใจขาดเป่าปีนะ มาแล้วเนาะทุกคน บ่เมื่อยปานใดเกี่ยวข้าวบ่แดดปานแนวนี้นะพอดีแบบ เจ็บๆแอวหั้นแหละมื้อแลงคือสิคลานเมือเนาะตุ้ยเนาะ คลานอีหล่าอีเรือมาประมาณนี้แหละเพราะว่าจนมื้อแรกที่เราเกี่ยวข้าวนะมันเมื่อย การเป็นอันเกี่ยวคุมื้อคุมื้อแล้วบ่เมื่อยดอกดำนาคือกันจนไปบ่เป็น นั่นแหละแต่ก็ว่าม่วนนำมาหลายคนมื้ออื่นก็แล้วพี่น้องนาเขาเนาะยังเหลือบ่หลาย ยังอยู่น้อยเดียวมื้ออื่นน่ะสิแล้วแต่ตอนเที่ยงก็ได้ มันมันยังเหลือข้าวบ่หลายน้อยเดียวนึง เออเมื่อยเติบเด้เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย เจ็บจนแบบย่างนี่ <laughs> กระลอกกระดอกกระดอกอยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เกี่ยวข้าวของปีสองพันยี่สิบของรัฐเองเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นคลิปแรกเลย ที่เกี่ยวข้าว นาตัวเองยังบ่ทันละสุกดอก นาตัวเองก็คือสิประมาณสิบมื้ออย่างรัฐว่าแหละแต่ว่ามาเกี่ยวข้าวซอยเจ้าก่อนเนาะแล้วก็มาเกี่ยวข้าวนาตัวเอง
เป็นรอย
เฮ้ย เมื่อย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 ไปแล้วนะทุกคน
มื้ออื่นนี่ข้อยต้องเป็นไข้แน่นอนเลยนี่
บ๊าย
ได้ตังค์แล้ว
เอาแล้ว
โอ้ได้เงินแล้วดีใจเด้
มาขอขอ
ผู้ละซื้อละสอง
ต้นต้องให้มันบักต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเดินเลย
เอ้าคือได้บ่ครบ
เดี๋ยวชีไปเปลี่ยนกันอีก
เออกูซื้อบัตรให้กูเลยกูซื้อมาเติมเกม
แม่นก็เอาได้หั่นเนาะ
บ่
เฮ้ยเงินเฮาที่มันนี่
เอออายคือบ่ได้ซะ
อ่านั่นไปเฮาบ่นี่เฮาบ่ได้ไปเกี่ยว บ่ได้เงิน
มื้อ มื้ออื่นมาใหม่แต่ว่าต้น เออมื้ออื่นมาใหม่ปะเอามื้อ